สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องที่น่ารักครับเพื่อน พยาน อืม ถือว่าเป็นชุดแบบนี้แหละ น้องมึง
เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม
ลวกน้ำจุ่มน้ำ
นะ
ทะเลเผา อืม
อืม
พอ
ได้จะได้กินไหมแม่
ใกล้แล้วจ้า มีหมอนี่ก็ดีแนวหนึ่งเด้อเนาะพี่น้อง
ท่านใจเนาะ
อืม
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
ยังอีกบ่เนี่ย
มือสีสี มือสีสี มือสีอยากกินหมูกระทะ หนูอยากกินหมูกระทะ <laughs> หนูอยากกินหมูกระทะค่ะ จัดแล้วเด้อจ้า จัดแล้วเด้อจ้า
ซื้อมาเลยนะแม่เป็นชุดเลย
ใช่
นี่พี่น้อง
หมูกระทะ
แซ่บบ่พี่น้องมึง
เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม
ลวกน้ำจุ่มน้ำ
อืม
อ้าวกุ้งก็มีเด้อเบิ่งเอากุ้งใส่น้ำกัน
อืม นี่พี่น้อง ดูไว้พี่น้องเห็นน้ำลายไหล มันกด
แล้วเอากุ้งใส่น้ำ
อืม ฮะมาใส่
ย่างกุ้ง
นะ
ทะเลเผา อืม
อืม
พอ
ได้จะได้กินไหมแม่
ใกล้แล้วจ้า มีหมอนี่ก็ดีแนวหนึ่งเด้อเนาะพี่น้อง
ท่านใจเนาะ
อืม
อืมดูไป
เออ
นี่พี่น้องแซ่บบ่ ส่วนแน่นั่นในก็ ต้มบ่แต่ไม่ทันใจ เอาตั้งกล้องนะแม่เนาะ
จ้า
เอาไป
มาค่ะ พี่น้องบรรยากาศยามแลงค่ะ หาอะไรกินหาอะไรกิน กินทั้งวัน <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้อง
เดี๋ยวขอไปหากันก่อนเด้อ
โอ้ใจใจใจยึดดัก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 
อืม อืม จะซื้อให้เจ้า
เฮ้ยมันหน่วยใหญ่เนาะโคตรแตงโมนี่ มาใหม่มาหน้าหน่อยกิน แตงโมแตงโม โอ้ยมันสิกระเด็นเลยพี่น้องหมอเนี่ย น้ำจิ้ม ขวดละยี่สิบน้ำจิ้มนะคะ ได้เอากุ้งมาแม่แกะกุ้งให้เดี๋ยวย่างซุปก่อน มาเด้อค่ะปลาลุง โอ้ยกินคนละตกใจพี่น้อง คนละตกใจคนละตกใจ โอ้ยตะเขียบเนี่ยมันเป็นจะไดมันเป็นน้ำคนใส่บ่เป็นบ่ฮึ หลังบ้านก็เจ้าจูดอ้อยลุกบึนบึนอยู่
เรียกสูตรไฟ
ป้าจันหอมเพิ่นสงสัยเพิ่นขายอ้อยเพิ่น
ถ้ามันฮ้อนแม่ก็ผ่อนไฟลง ผ่อนไฟจนลงจนหมดเลยมันยังบ่เด่นใส่ บัดมันบ่ฮ้อนยังเร่งขึ้นอีก
เออ
เออ อืม อืมระวัง สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องที่น่ารักครับแฟน พยาน อืม เดี๋ยววางเป็นชุดแบบนี้แหละ บัดมันเข้าโคตรเดี๋ยวจะเอาตัวนี้
อืม
นะ
น้ำจิ้ม
เอาไปเอาสวยใสเลย มันเดียวเห็น
อืม
เห็นบอก
พระเจ้าจอร์จ
มันมั่นไหล
<laughs> โอ้พระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จ
ไปฝั่งนะครับเนี่ย ยังลูก
เอาเอากระดาษทิชชู่เขาคือเป็นจังซี่นี่ฮึ คือจังยาวแบบนี้
ลูกน้ำหรอ
มันดำแล้วก็อย่ากินเด้อมันเร่งได้
ใส่ให้ดำครับ
เอาทิ้งเลยไม่ต้องเสียดาย
เพราะมันมากแบบนี้ได้ไหมมันก็ได้ดำครับ ก็ดี อืม
มาค่ะมาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องฟังไทยฟังเล่าวทั่วโลก อืม ครับ
ย่างกุ้ง หม้อกำลังฟดเอาไข่บ่
อืม อืม โอ้ยหอนครับ มันแตกด้วยแม่เดี๋ยวไข่เหลืองมัน ไม่ได้เสียเลย ลงไปไปเดี๋ยวลุบๆเลย
มาค่ะมา
มาเด้อพี่น้อง ลูกใครละคันบ่เห็นทั้งที่กับบ่อยู่ให้พ่อให้แม่
อันนี้เวลาพ่อแม่กินทำคลิปนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ ต้มเอา ซุกไว้ ต้มให้อีละ หาได้
หาไข่หอย อืม
โอ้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 
โอ้ย ตัวบ้าน
มึงซิมึงน้ำซุปก่อนว่าแซ่บไหม แซ่บ คอยจะสิกินอะไรพี่น้องคอยเริ่มต้นบ่เป็น
<laughs> หลายอย่างดีแม่
อืม มันร้อน
อืม ยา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 ตัว ระวังเด้อ
ปลาหมึกเขาก็มีเด้อ
อืม
มีหมึกเราเนี่ยมันของแท้เนี่ยมีทั้งโอ้ยมีทั้งหมึกมีทั้งกุ้ง เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
เอากุ้งออก สุกละ
อืม
เอาให้มานะ แซ่บปะ กินปะ <laughs> แข็งพ่อมันแข็ง
<laughs>
พ่อแข็งพ่อแข็งมากเลย
อืม อืม
อร่อยอยู่ด้วยล่ะ
ครับ
มาค่ะมาป้าลุงมากินน้ำกัน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
เอฟ ซี ผู้น่ารักโอ้ยตกเสียเตียง โอ้ยเสียดายเอาแปะไหม พ่อผ่อนภัยเหรอ
ครับมันส่งแล้วมันเร่งนี้มัน เดี๋ยวก็คืนนี้ อืม ข้าวเดียวมันท่านใจแล้วแม่เนาะ หมุนบาทเดียวเท่านั้นพี่น้อง โอ้ยฮ้อนแล้วค่อยว่าจะลวกเอาดีกว่า อันที่แรกอันล่นไฟมาแล้วย่างมาแล้วเอามาลงวันนี้
ผักเอาใส่รส
อืม
กาดขาว
อืม มาพักกัน
อืมพ่อแซ่บ
อืม
ผักบัวละพานี่
เออ
อืมแซ่บมันจะหอม
อะไรครับ แซ่บแซ่บเลย
กินสองเถา
กินไก่กับมีได้ไหม
สองเถานั่งเผาปืนโกน
มันไม่ยังหรอ ทำ
หมักไข่ห้ำสองหน่วย
<laughs> นะทำแดงไหมเหรอ
อ่ะลูกอ่ะ มา ละ อันนี้ กุ้ง กินกุ้งกินกุ้ง
นี่เอา นี่เอาให้ลูกล้วนเอาไปลูก
เอาต้มลงนี่
อืมเอาไปเลยมันสุกแล้ว
เอาต้มซะก่อน เผาซ้องเผานั่งเผาปืนโกน ตะกี้มักถามน่ะ มักถามกันเนาะ
พี่น้องอาจจะถามบ่าวเพชรว่ามันบ่สอดจะบอกบ่าวเพชรมันบ่ดูดเด้อพี่น้อง
ไม่ดูดค่ะหมอดีอยู่
มันบ่ดูด มันหมอดีอยู่ ถ้ามันดูดนี่นี่ลงบ่ได้
เพราะว่าเขาล่างตากแดดไว้
อืม อืม อันนี้พี่น้องถามว่าเจ้าคือใส่ต่อมมันบ่ดูดบ่ใช่ป่ะ บ่าวเพชร
ไม่ดูดค่ะพี่น้อง
อืมตะเกียบมันบ่ถนัดเนาะ อืม
อ๋อแมงกะพรุนเขาจนหดเนาะ
ผ่อนไฟอีกกันเอาไฟอีกบัดนี้เร็วผ่อนลงเออผ่อนเลยเออ
ผ่อนเนาะ โอเคเอากินมานี่
อืม
มันสุกแล้วกินเลย
วันเห็นบ่พี่น้อง ถ้ามันสู้แล้วเฮาก็ผ่อน จุ่มมันก็
กินมากุ้งอ่ะ กุ้งผัดกินปูผัดบกิน อืม แมงกะพรุนแซ่บ
คือว่าเอาตีนไก่ลง
เอาลงเลย
เออ
พ่อกระตักกินโลพักมัน
อืม
นี่มันสุกแล้วกินหน่อยนี่หมดแล้วค่อยๆเอาลงใหม่
เออ อืม
แซ่บเนาะแซ่บอยู่เด้
อืม นี่พี่วันบ่ได้มากินเนาะเนี่ย
ใส่ผักบัวละพาแต่แซ่บ
แม่มันหอม กลายเป็นเป็นไปแบบนึงเลยเนาะ
เอาไข่บ่
อ๋อ เนี่ยเอามาทุบใส่ก็ได้เอาไว้เจ้ากินก็ได้มาทุบเลยเป็นยัง
<coughs> โอ้ย
<laughs>
มักกินอยู่พี่น้องของเนี่ยหากกินบ่เก่ง
อืม
มันฮ้อน
อืม อืม โอ้ยกล้องเห็นเบาเสร็จแล้วบ่
หมดได้ยังคะ กุ้งกับตัวใหญ่ๆ
อืม
เลือกเอา
อืม
อุ้ย
ฮ้อนแห้งดีแบบ
เออ
อืม ต้องไปกาตอนนี้ยากที่กัน
เอาไปซ้ายเลย
อืม
เอาไปซ้ายมือถืออะลูก มานั่งเล่นนะพี่มาเล่นพี่
ไม่จะมาลบกล้อง
โอ้ไปซื้อแนวสีดหมดนะหมดหมดหมดนั้นมาตึกแมงไหม
อืม
มันไว้ในกุ้งมูล ปิดลงก่อนไฟเนี่ยมันสุกแล้วนี่ค่ะ อืม ต้องกินทีละสเต็ป
อืมแซ่บครับ มีลวกเลยเดียวเนี่ย
อืม
เพราะว่าลวกแล้วมันอยู่สุกคักกว่า อ่ากินในหมดได้แม่เจ้า หลังไม่อีก
อืมบ่เบิดดอก
อืม
เอาผักลงนะบอก กาดขาว อืม ทุบใส่ละลายเนี่ยผักนะ แม่งกับคุณอร่อยพอแล้ว
พอแล้วบอก
อืม
เอาเลย
นอนมันก็ดีนะหนึ่งเนาะ ไม่ต้องล้างเตา <laughs>
เออ อืมเนี่ย เอาอีกแล้ว จากอันนี้น้ำจิ้มขึ้นมาเลี้ยงดีมาก
เป่า
<laughs> ลืมเข้า โอ้ยเอา อันไปอิ่มแล้วแม่เนาะ
อืม
นี่ดีจะพากินเล่นลังไม่ไปพี่น้องกันที่ปล่อยเมื่อสองชั่วโมงก็บ่แล้วกินแบบนี้เนาะ
อืม
กินไปเรื่อยพี่น้อง
กินบ่เก่ง
แม่นสำหรับที่นี่ก็ขอบคุณการรับชมการติดตาม
ขอแต่ว่าได้เฮ็ดให้ป้าลุงเบิ่งซื่อๆ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก subscribe นะแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นกำลังใจของครอบครัวหรรษาต่อไปเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ่ออย่าลืมไปเอามีดมาผ่าแตงโมนะ
ครับ